ด้วยนะครับผมวัด
ซัมเมอร์ซิตี้
อ๋อนี้ใช่ไหมเนาะ
vs กับแก๊งอะไรเนี่ย
นั่นเองครับ จะเข็นการแข่งขันดีๆแบบนี้ครับผมออกมาให้ท่านผู้ชมนะครับผมได้รับชมกันแบบจุใจอย่างแน่นอนครับผมปีนี้ผมบอกแล้วนะครับผมปีนี้กลับมาแล้วนะครับผมสำหรับการแข่งขันของเรานะครับ
เฮ้ย vs แก๊งอะไรครับ ซัมเมอร์ซิตี้เจอแก๊งอะไรครับ
เอาฮะมาดูกันต่อครับในราวที่ 2 ตอนนี้กลับมาเหมือนกันครับในคู่ส่งท้าย
ซัมเมอร์ซิตี้ เอ้าจาเคนนำหมอ
รอบ 6 ทีมเนี่ยสำหรับ Summer City by b a m Icon และ
เอาไอ้เฮียนะ ใจเกเรนำ
JRX Real Diamond JR ครับจะสามารถปิดเกมในราวนี้ได้เลยหรือไม่นะครับหรือจะกลายเป็นว่า
อ๋อ JRX เดียวไดมอนด์โอเค
Summer City เองสามารถสวนกลับมาได้ เอาชนะในราวที่ 2 แล้วค่อยไปตัดสินกันในราวสุดท้าย
เฮ้ยซัมเมอร์ไม่แพ้ดิซัมเมอร์อ่ะ
เริ่มออกตัวกันมาครับแต่เปิดเกมไปอีกหรือเปล่าเนี่ยเพราะรอบก่อนเนี่ยคือเปิดมาแทบไม่ได้มีช่วงเวลาให้ได้หายใจหายคอกันมากเลยครับคือเปิดมาแล้วก็
เฮ้ยโอเคโอเคอยา ไอ้เฮีย เฮ้ยโดนได้ไงอ่ะไอ้เทล น้อง
ใส่เปิดปะทะกันมาเลยแล้วดูจากความเร็วที่ทำมา
เฮ้ยเทลไม่เอาอย่างนี้เทลไม่เอาอย่างนี้เทล
Summer City มายังดียังพอมีจังหวะในการเลี้ยงเบรกแล้วชะลอจังหวะตัวเองลงหน่อย
เทลไม่เอาอย่างนี้ แก๊งซัมเมอร์ซิตี้ก็ LK ครับ LK
แต่ทางนี้เหมือนจะไม่ใช่อะเด JR มุ่งตรงลงไปตรงกองนั้นเลยฮะไล่ชนก่อนครับมุมด้านหน้าปั๊ม
ใช่ครับ เอาไงดีกับเลสครับและทอมครับชีต้าเข้ามาโดนบัมรถกันไปก่อนเหมือนกันครับผมพยายามเกาะกลุ่มกันเอาไว้ก่อนด้วยสำหรับทางฝั่งของ JRA ครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยครับว่าทางฝั่งของ JR น่าจะได้เปรียบเรื่องของพื้นที่นะครับเพราะว่าโอ้โหเล่นดันทางฝั่งของ SummerCity เนี่ยไปสุดเหมือนกันนะ
นี่ต้องไม่ให้ได้ตั้งตัวแต่ซัมเมอร์ก็เหมือนจะ
เออ
regroup รวมกันเข้ามาได้เยอะเลยครับในตำแหน่ง fight ภาคพื้นตรงนี้แต่ JR เองก็ไม่ได้ลงรถเยอะอะไรขนาดนั้นครับแต่ใน fight ต้องรอดูครับว่าจะเป็นทีมไหนเปิดคิวแรกได้ก่อนนะฮะเราแรกกันไปแรกกันมาอยู่ตรงนี้กลายเป็นว่าไปกระซัดครับเปิดตัดตัวแรกปาแล้ว3 kill ต่อเนื่อง4 kill 5 kill มาจากทางของ SummerCity โอ้ไล่เคลียร์ชุดเดียวไปแต่ก็นิ่งนอนใจไม่ได้นะครับถ้าเกิดเปิดโอกาสให้กับทางของ JR เนี่ยเขาได้ reset เพื่อนกลับมาก็มีให้เห็นแล้วนะในราวก่อนหน้าว่าเขาก็ทำได้เหมือนกันในการกู้ชีพเพื่อนเดนเหมือนจะโดนดักไว้มาแล้วรอจังหวะตามต่อมาต้องกระโดดทิ้งครับแต่ปืนกดขาดเอาไว้กะว่าปิดตัวแถวหลังของ
สวยสวยไฟเราแข็งกว่าไฟเราแข็งกว่า ไฟเราแข็งกว่าไฟเราแข็งกว่าไฟเราแข็งกว่า เออ AI ชุบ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 
JR เอาให้ได้เลยครับซัมเมอร์
ใช่ครับโจนัสครับยังไงดีถอยกันออกมากันก่อนเหมือนกันเลยครับยังไม่กล้าที่จะเข้าไปในบริเวณตรงกลางของวงไฟนะครับเดนเองเข้ามาเติมเพื่อนกันก่อนแล้วด้วยครับผมตรงนี้มีคนไฟกันอยู่เหมือนกันครับผมแต่โดนมือปืนยิงแตกกันออกมากันก่อนครับ
เฮ้ยไม่มีไม้ซ้ำอ่ะ ไม้ไปอยู่ไหนพวกไอ้ฟาอะไรไปไหนหมดอ่ะ
มา ยังทำยังไงดีสำหรับทางฝั่งของมาครับ
โอ้โหแล้วนี่ปืนไล่ยิงเคาะมาเรื่อยๆนะแต่มาร์กี้มือปืนของ
ไม้ซ้ำหน่อยดิไม้อ่ะ
SummerCity ก็ยังพอมีพื้นที่ในการเล่นแล้วเล่นได้ครับตรงนี้กลับมากุมความได้เปรียบเอาไว้ในมือพวกเขากันอีกครั้งหนึ่งครับซัมเมอร์ซิตี้แต่
สวยสวยสวยชิวแล้วชิวแล้ว
อย่างที่บอกครับต้องไม่พลาดในจังหวะช่วงที่
ชิวแล้วน้องชิวแล้วชิวแล้ว
JR พยายามจะเข้ากรูมาเพื่อ reset เพื่อในทีมตัวเองต้องปิดคิวให้ได้และรอบนี้เหมือนจะทำได้ครับซัมเมอร์ซิตี้
ชิวแล้ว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  ชิวแล้วชิวแล้วอันนี้ซัมเมอร์ซิตี้สปอนเซอร์นะน่า
ไล่เคลียร์ไปเรื่อยๆครับพยายามจะทะลุเข้ามาเอาศพแต่ก็
ก็คือเป็นเซตของ LK ครับเป็นเซตของ LK
ไม่สามารถชุบขึ้นมาได้เยอะ
เป็นพวกเทลพวกสเตฟาพวกอะไรพวกนี้ฮะ
ที่เหลืออยู่ในราวนี้เลสคนนี้อีกแล้วฮะหนึ่งคนกำลังบู
เฮ้ยชิวแล้วน้องชิวแล้วชิวแล้วมันจะมาบู๊อะไรมันจะโชว์อะไรเฮ้ย
หนึ่งคนกำลังบูดักตัดไม้ยังไงเล่นหรือเปล่าหรือแค่ดึงเวลากะว่าดึงเวลายื้อไม้ตัวนี้เอาไว้ก่อนแล้วเรียกไม้เรียกมีดมาเติมต่อ
มันจะโชว์อะไรเฮ้ยอีโบมาดิ มันจะโชว์อะไร มันโชว์อะไรมัน act อะไรเดี๋ยวมัน act อะไรเดี๋ยว
เอาไปดาเมจ1 2 มา3ไปปาโอ้ยอนิเมะปาดไปอีกครับเหลือแค่8คนเท่านั้นครับ
แอคอะไรดิไปหนองฟาน
JR เป็นฝ่ายเสียเปรียบอีกครั้งหนึ่งแบบเต็มๆนะฮะ
แอคอะไรเนาะ ซ้ำไปน้องซ้ำไปซ้ำไปหนุ่มซ้ำไป
ใช่ครับผมเอาไงต่อดีครับตรงนี้สำหรับทางฝั่ง
ต้องอย่างนี้
JR เอง
สวยอิงเอาหน่อยอิงเอาหน่อย
เอาแล้วครับผมหายกันไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับผมโมเมนตัมของทางฝั่งของซัมเมอร์ซิตี้กันมาแล้วนะครับหมูแดงเองตรงนี้โดนสไลด์ตกกันออกมาก่อนเหมือนกันเพราะโดนมือปืนยิงไล่กลับมาครับผมวิกกี้เองอ้อมกลับไปก่อนครับผมแต่จาวิสครับแต่ตาล้นก่อนแล้วพร้อมที่จะย้ายออกและหนีห่างก่อนครับเหลือ 4 คนสุดท้ายแล้วครับผมตรงนี้สำหรับทางฝั่ง JR ครับ
โอ้โห แม่งเดือดว่ะไอ้เหี้ย มันแค่โอเคมันโอเค รู้มืออยู่รู้มืออยู่เนาะรู้มืออยู่รู้มืออยู่ สุดยอดยอดยอด แต่เสมอ 1-1 เขานำไปก่อน1-0 นะ เขานำไปก่อน 1-0
ให้แค่4 นาทีเพียงเท่านั้นโอ้โหหายกันไปเยอะขนาดนี้เลยครับเดฟกัมเองตรงนี้โดนอุ้มกันกลับมาก่อนเพราะเหลือเพียงแค่2คนสุดท้ายกันแล้วเหมือนกันเลยครับผมท่านผู้ชมครับ
โอ้สองตัวผู้เล่นตรงนี้ของ JRX Real Diamond ครับเจอแน่ๆฮะหนึ่งคนเสียไป เหลือหนึ่งคนสุดท้ายอยู่ไกลหรือเปล่าและอยู่มุมนี้
เดี๋ยวขอไปเชียร์ดูละ
จาวิสยังไงดีฮะอาจจะเป็นสกอร์ที่ทางของ SummerCity เก็บมาแล้วตามตีตื้นที่1
เดี๋ยวบอกให้เนี่ย เฮ้ยหรอไปประกาศให้หน่อยคนหนึ่งเลยว่า AirDrop จะเปิดไอ้นี่บุญทิ้งประกาศให้ผมเลยเด บอกว่า AirDrop เดี๋ยวจะเปิดให้ใหม่ตอน 5 ทุ่มครึ่ง
5 ทุ่มครึ่งโอเคครับ
AirDrop ทุกลูกจะเปิดใหม่ 5 ทุ่มครึ่งใช่ประกาศให้หน่อย เรามีคำสั่งอยู่แล้วบุญทิ้งเปิดเป็นอยู่เนาะแบบเปิดครบทุกลูกอะ AirDrop ใหม่อะ
AirDrop ใหม่จะเปิดให้อีกที5 ทุ่มครึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับเปิดทุกลูกเลยนะรอบนี้บุญทิ้งเปิดเป็นใช่ไหม
จะเปิดได้ครับได้
จัดให้ผมหน่อยถ้างั้นก็ประกาศในดิสด้วยนะบุญทิ้งฝากด้วยนะครับเดี๋ยวผมดูแข่งก่อน
ได้ครับได้
จัดให้ผมหน่อยครับประกาศในเมืองด้วยนะ ดูต่อ
เกมที่เปิดเกมไวใส่ฝั่งตรงข้ามอยู่นะฮะสำหรับทางของ
เสมอ 1-1
JR นะฮะมุ่งตรงใส่มาเลยซัมเมอร์เนี่ยเหมือนจะมีแบบเอ้ยเปิดมายังแบบชะงักชะงักดูรูปเกมอยู่ว่าเฮ้ยเขาจะมาไหมนะฮะแต่กลับกันคือ JR ไม่ใช่อย่างนั้นเลยคือไม่กะว่ามีเบรกเลยครับไม่มีเบรกเลยคือ W ล้วนแล้วก็มุ่งตรงเข้ามาหาซัมเมอร์เลยแต่รอบนี้ก็ต้องยอมรับว่าซัมเมอร์เองเปิดไฟได้ดีแล้วก็ เรื่องของการเก็บ kill ตรงข้ามเนี่ยก็ทำได้อย่างรวดเร็วมากๆนะตัดสินครับในราวสุดท้ายของคู่สุดท้าย
ใช่ครับ เอาเลยครับตรงนี้เทลส์ครับเพกาซัสครับขึ้นมาเหมือนกันเลยครับขึ้นมารถ4เหมือนเดิมเลยนะครับเล่นแผนเดิมเลยครับตรงนี้สำหรับทางฝั่งของ SummerCity ครับในขณะเดียวกันตรงนี้ทางฝั่งของ JR เองเลือกที่จะกระจายตัวกันออกไปเลยครับ
แล้ว รอดูอยู่ครับเจอฮะมาอีกทีนะฮะรถ4ของ SummerCity โอ้แต่รอบนี้ JR ผ่อนตัวเองมาฮะชะลอลงหน่อยแล้วเหมือนจะ กรุ๊ปขอชัวร์ๆครับเพื่อกรุ๊ปรวมกันมาจะได้ไม่ต้องกระจัดกระจายมากเกินไปเหมือนในราวก่อนแต่จ่อรอมาเนี่ยเหมือนจะโฟกัสเข้ามาที่บริเวณรถ4ของ SummerCity ครับกะว่า ดึงจังหวะแรกแล้วเอาตัวผู้เล่นตรงนี้ออกไปให้ได้ก่อนครับต้องไม่ให้รวมกับไฟหลักแล้วเปิดมานี่ฮะ JR มากันเยอะครับสำหรับตัวรถที่ชนอยู่บริเวณด้านหน้ากลางถนนตรงนี้
เอาไงดีครับตรงนี้เทลส์ครับ NNN ครับเข้ามาไล่บัมรถกันก่อนเลยครับในบริเวณตรงกลางกันต่อด้วยครับตรงนี้ JR ครับจะสามารถที่จะดึงกลับมาได้ไหมครับผมเพราะตอนแรกเองโมเมนตัมมาดีเหมือนกันนะครับ
แล้ว ยังคงชนอยู่ใช้เวลาชนกันนานมากครับแล้วเหมือนจะแยกแดนเอาไว้นะ
เฮ้ยมามามา บอสเทลให้
ฝั่งขวาในซัมเมอร์ขอฝั่งซ้ายใน JR หนาๆเหมือนกันครับต่างคนต่าง
ด้วย
สร้างพื้นที่ปลอดภัยไว้จะได้มีมุมเล่นและลงมาครับรถ4ของ Summer City บายวันไบคอนถอยกลับมาอยู่ฮะในฝั่งตัวเองแล้วบูมาโอ้โหคนเดียวนะฮะ
โหลงก่อนนี้ก็ได้เปรียบอยู่แล้วลงก่อนนี้
NNN แล้วเรียกเพื่อนกรูนเข้ามาครับในฝั่งอีกด้านหนึ่งถนนขอนี้เปิดมา1คิวแรกตัดกลับไปแล้ว
เรียบร้อยไอ้เหี้ยจบแล้ว
trade คืนกลับมาได้ไวครับสำหรับเท่า JR
คนเท่าคนเท่า
ไล่กันไปครับคน1คิวเลสพยายามจะไล่ลำไม้ผูอยู่แล้วเสิร์ฟต่อมาจากดักเคลียร์มานะฮะวงนี้นัวจัดครับตรงกลางไฟ
โอ้โห โอ้โหไม้บ้าจัด
17-17 ตัวผู้เล่นเท่ากันนี้ยังกินกันไม่ลงเท่าไหร่
ไอ้เหี้ยแล้ว AI ชุบจัดอะฝั่งเขาอะ
แลก trade แลกเคลียร์กันไปเรื่อยๆครับต้องหาจังหวะในการ reset ด้วยนะครับไม่งั้นอาจจะกลายเป็นว่าตัวผู้เล่นเนี่ยโดนเก็บไหลต่อเนื่องไปและแสนหมาเอ้าจังหวะเคาะดีกระโดดหลบทิ้งทันแล้วยังไงดี 16-17 ห่างกัน1คน reset กลับมา 17-18 โอ้แล้วยังดึงอยู่นี่ฮะ
เฮ้ยฝั่งเขาเหมือนจะได้เปรียบนะตาเนี้ย
YX YX ตรงนี้บูทมาเปลี่ยนคนเทลเข้ามาประชิดอยู่แต่3 คนที่เขาเข้ามารุมแล้วพยายามจะ
ตกรอบปะเนี่ย เฮ้ยซัมเมอร์ซิตี้ ไม่แพ้ไม่แพ้น้อง
burst damage ให้รัวที่สุดเจ็บหนักต้องแยกย้ายโอ้ยังเอาชีวิตรอดเอาไว้ได้ครับ
SummerCity ไม่เอา SummerCity ไม่เอา
YX
ใช่ครับผมเอาไงดีครับ YA ครับลงมาจากรถกันก่อนเลยครับตรงนี้แล้วดูเหมือนว่าเจอเหยื่อเลยครับผมนั่นคือทางฝั่งของเพกาซัสครับที่อยู่กลางวงดงศัตรูเลยครับโจนาสเองเข้ามาไล่กันก่อนเหมือนกันครับผมแล้วจะเอาเวสตรงนี้ลากศพกันออกมาครับพยายามที่จะกักศพให้ได้มากที่สุดด้วยครับเพื่อไม่ให้ทางฝั่งของซัมเมอร์ซิตี้ครับผมไล่
เฮ้ยซัมเมอร์ซิตี้เฮ้ย เฮ้ย และนี่ทำไมไม่ปั๊มยาเนี่ย อุ้ยโดนนะเนี่ยโดนนะเนี่ย
reset เพื่อนกลับขึ้นมานะครับ
โอ้
คีโมเองไล่ชุบเพื่อนกันก่อนเลยครับผมนั่นก็คือทางฝั่งสเตฟานครับแต่ว่ายังไม่สามารถไล่ชุบได้ครับผมเพราะมีทางฝั่งของเซนแล้วก็
ชูไอ้สเตฟาขึ้นมา
JPZ ครับผมที่คอยมาไล่ขัดขวางอยู่ครับคีโมวิ่งไล่กันออกมาตรงนี้ของเพียบเลยครับตรงนี้
สวยสวยสเตฟาตื่นแล้วไอ้สเตฟาตื่นละ ไอ้สเตฟาตื่นแล้วรู้มือรู้มือรู้มือ
คีโมเองเข้ามาไล่เติมเพื่อนกันก่อนเหมือนกันเลยครับผมแล้วหมูแดงเรียบร้อยครับผมโดนฟาดกันไปเทพจากเทพโรบล็อกครับเฮ้ยแม่
ไอ้สเตฟามันตื่นละปีศาจไอ้ปีศาจฟามันตื่นละ
โอ้ย
ตรงนี้นะผมบอกเลยครับว่าสวยงามจัดเลยครับผมแต่ละช็อตครับ
นี่แล้วยังไงดีดึงกลับมาได้อยู่เหมือนกันครับสำหรับตัวเลขของ SummerCity by One Micron 15-18 ครับได้เปรียบจำนวน 3จำนวนตัวผู้เล่นด้วยกันครับสำหรับ JR บูต่อมามุมนี้สีแดงเยอะนะสีแดงเยอะนะและคีโมเคลียร์ต่อโอ้โหแต่หน้าใกล้ตรงนี้เคลสไลด์มาเลสก็ยังคงเอาชีวิตรอดอยู่เอาไว้ได้ครับแล้วเหมือนจะลอง regroup รวมกันก่อนครับเล่นรวมกันดีกว่ายังไงก็
เฮ้ยคนสูสีว่ะ
มี damage แล้วก็มีเพื่อนคอยช่วยอยู่คีโมกลับมาโฟกัส
คนสูสีว่ะ ร้อยไหมเนี่ยซ้ำร้อยไหมเนี่ยโอ้ไม่ร้อย
YXXY 17-15 กลับมาเป็นฝ่ายตรงเล่นได้เปรียบกันอีกหนึ่งครั้งครับ Summer City
เฮ้ยสเตฟานลื้ออยู่สเตฟานลื้ออยู่สเตฟานลื้ออยู่
เอาไงดีครับคีโมครับ
เฮ้ยสเตฟานลื้อโอ้โหไฟกลางตรงนี้โดนแล้วมันโดนเราแล้วเนี่ย
เข้ามาไล่กันต่อเหมือนกันและเซนตรงนี้ครับผมออกนอกวงไฟก่อนเลยครับผมพยายามที่จะเข้ามาเติมเพื่อนกันอยู่เหมือนกันเลยครับ
มันโดนเราแล้วเนี่ยมันโดนเราแล้ว มันโดนเราแล้วน้องอย่างนี้มันโดนแล้วมันโดนเราแล้ว
คีโมลากศพทางฝั่งของนาโนกันออกมาก่อนเลยครับตรงนี้แต่ว่าเพื่อนกลับมาไล่ดึงกลับไปทันเลยครับผมก่อนที่จะหายลิบลับตาไปครับ
สวยสวยสวยให้เสียเว้ยให้เสียเว้ยน้องอย่าให้เสียเว้ย อย่าให้เสียเว้ยอย่าให้เสียเว้ย อย่าให้เสียเว้ย
รอบนี้เปลี่ยนเกมมาแล้วนะครับ แต่ก็ต้องปิดเกมให้ไวนะฮะ ก่อนที่ JR
สจสปอนด้วยใช่พี่สจผู้สนับสนุนอยู่แล้ว
จะมาช่วงชิงจังหวะในการ reset เพื่อนของเขาออกไป
รายใหญ่รายใหญ่พี่สจรายใหญ่
เซฟ ยังไงดีเซฟเลสโอ้โหแล้วยังได้อยู่ถอยกลับมาก่อน เปิดเริ่มเคาะทำระยะขึ้นมาครับ เพื่อปิดเก็บตัว damage ของทาง JRX Real Demon แต่ด้านบนมาเจอกันนะอุ้ยเลสจะล้วงปืน แต่ปืนกลับไปโฟกัสได้ครับอย่างน้อยถ้าเกิดเคลียร์ไม่ได้ก็ต้องดึงความสนใจให้ได้มากที่สุดก่อนแล้ว2
ไอ้ที่ไม่รู้เกมมันเดือดจังวะเฮีย
kill นี้มาจาก Summer City
เอาหน่อยเว้ยน้องเอาหน่อยเว้ยเออกักศพแล้วเว้ยเอาหน่อยเว้ย
18-15 นะครับตัวเลขยังทิ้งห่างออกไปไม่ได้นะ โอ้แล้วมุมนี้ไซเฝ้าศพอะ
ใช่ครับ
JR เจอแล้ว JR วิ่งมา JR มาเยอะ แต่สายเองพยายามจะเบรกสายเองพยายามจะเบรกแล้วรออยู่จังหวะโดนบูทโอ้โหเลี้ยงหลังมาต่อนะฮะแล้วรอจังหวะนี้ไซไล่เคลียร์มา
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหย นิ่งจัดอ่ะนิ่งนิ่งจัดนิ่งจัด
กินกันไม่ลงจริงครับคู่นี้ยิ่งพอมาในราวที่ 3 นี่ตัดสินแบบตึงๆ
โอ้เรียบร้อยชนะแล้วผมว่าชนะ100%ว่ะอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมเอาแล้วครับเซนครับ
เหมือนฝั่งนั้นแม่งเป็น
โดดขึ้นมาก่อนกันอยู่เหมือนกันเลยครับผมพยายามที่จะเข้ามาโอ้โหแต่ว่าขนาดกระโดดหนีเข้ามาแล้วนะครับแต่ยังโดนมือปืนยิงตัดกลับไปได้ครับเอาอะไรครับ
AI ซอมบี้ไปแล้วอะดูดิ จะมาชุบอย่างเดียวอุ้ยมันชุบได้ เชี่ยละ
YX เองเรียบร้อยครับผมโดนทางฝั่งของเทลครับเก็บกลับไปกันอยู่เหมือนกันและทอมเองลงไปนอนกองกับพื้นกันอยู่เหมือนกันยังไงดีเพกาซัสครับผมพยายามไล่ชุบกันอยู่ด้วยเลยครับผมและเทล
โอ้แต่มาก็ตายเยอะเหมือนกันว่ะเยอะเหมือนกันว่ะ ชุบได้แล้วไงวะโอ้โห
JPZ ครับผมไล่
ยับ
reset เพื่อนกลับขึ้นมาครับผมและ
เนี่ยจบ
YX เนี่ยกลับขึ้นมาได้แล้วเลยครับจำนวนผู้เล่นเองตอนนี้เนี่ยซัมเมอร์ครับผมดังได้เปรียบกันอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ JR เองก็ยืนแข็งอยู่เหมือนกันเลยครับ
5ตัวผู้เล่นครับที่ทางของซัมเมอร์ได้เปรียบแล้วขึ้นไปเป็น 8 โอ้ย 19 คนอยู่กันเกือบครบทีมวันนี้แต่ก็
ไอ้เชี่ยแล้วกลับมาอีก
reset กลับมาเหมือนกันนะฮะ JRX Real Diamond
ท่านผู้ชมสังเกตคนตรงนี้
อยู่กันเยอะมากพอ
เนี่ยมึงดูคนตรงนี้ถ้ามึงดูไฟเกินไม่เกินตอนเนี้ยฝั่งเรามี18ฝั่งเขามี11เนี่ยตอนนี้มันก็สูสีกันอยู่ตรงนี้นะฝั่งเรามันเกิดมาด้วย
ไฟครับจังหวะแบบนี้โอ้โหมุมตึกนี้เล่นยากนะต้องหามุมเล่นดีครับสเตฟาน
เกิดมาเยอะด้วย
มุมตรงกลางถนนนี่เลสเองแน่นอนว่ามาไล่ตัดไล่เคลียร์อยู่ทางนี้ก็พยายามจะปิดก่อน 11 ตัวเล่นนั้นก็สำหรับ JRX Real Diamond โอ้ผ่านมาประมาณ 6 นาทีแล้วครับที่เปิดไฟกันไปกันมา reset กลับมาเรื่อยๆกันอีกหนึ่งครั้งนะซัมเมอร์โอ้18 คนครับ
เว้ยคมว่ะ ไอเทลทำอะไรเนี่ยขึ้นรถ
ยังไงดีครับเทลส์ ถอยกันออกมาก่อนเหมือนกันโจนาสด้วยเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ ยังไม่ได้
ต้องทำศพดีๆเนี่ย
เข้าไป ผาบริเวณขนาดนี้นะครับผมถึงแม้ว่าไฟเองเนี่ยยังนัวกันอยู่ก็ตามครับ
AI จัดเลยตัวผู้หญิงเนี่ยมึงเอามันก่อนดิ ไอตัวผู้หญิงไอหัวเขียวใน
ไอแบร์ครับผมเข้าไปช่วยกันต่อบนเหมือนกันแล้วเทเลอร์ครับผมโดนทางฝั่งของทอมครับไล่เอาไม้ฟาดกันขึ้นมาอยู่ด้วยครับ
AI จัดเล ย เหมือนโดนตั้งโปรแกรมมาให้ชุบเพื่อนอย่างเดียว AI จัดอะ
พยายามที่จะดึงศพกลับขึ้นไปกันอยู่นะครับแต่ว่าโดนขัดขวางกันมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
AI ในการชุบจัดอะ
แล้วเป็น 3 kill ที่เคลียร์รัวๆนะฮะจาก Summer City by One Micron ตรงนี้เหลือเพียงแค่ 4ตัวเล่นเท่านั้นครับ
หมดแล้วชนะแล้วชนะแล้ว
JR X Real Diamond โอ้โห
ชนะแล้วอันนี้เป็น L เขาเป็น LK นะ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้โอกาสในการกู้เพื่อนเนี่ยก็
แก๊ง LK นะแต่ว่ามันเป็นสปอนเซอร์ของซัมเมอร์แล้วก็พี่สอจอ number one นะครับ
ต้องลองดูครับเพราะว่าไม่มีอะไรที่เสียครับสู้สุดเหลือแค่คนเดียวคนสุดท้าย และกำลังจะปิดเกมในแมตช์วันนี้ครับสำหรับ
จบแล้วจบแล้วจบแล้วโอ้โหกินขาดกินขาดกินขาด
SummerCity X1 ไมคอนในการผ่านเข้าสู่รอบถัดไปแต่จ่าย
เข้ารอบอ่ะ
damage อยู่เวียยังแข็งและยังไง
เรียบร้อยเฮียเรียบร้อยเรียบร้อย
ชุบเพื่อนขึ้นมาลุมตึง ลุมเคลียร์ให้ไวแล้วปิดเกมไป
สุดจริงว่ะสุดจริงสุดจริง
2-1 ครับเป็น SummerCity ครับสามารถเอาชนะทางของ
2-1ไอ้เฮีย แล้วใครคิวเยอะวะดูหน่อย
JRX Real Diamond ไปได้ในแมตช์วันนี้ครับ
ถูกต้องเลยครับ ตอนแรกครับโมเมนตัมครับทางฝั่งของ
สเตฟา 10 คิว
JR คือผมบอกเลยครับว่าโมเมนตัมมาดีมากๆนะครับแต่ว่าในช่วงท้ายเนี่ยเหมือนเขาพลาดอยู่ด้วยครับผมในเรื่องของการ
แล้วใครเนี่ยไอ LEW เนี่ย
กักศพอะไรอย่างเงี้ยครับผมที่กักศพให้ทางฝั่งของซัมเมอร์เนี่ยแกกลับไป reset ง่ายไปหน่อยครับผมก็เลยสามารถที่จะ reset กลับขึ้นมาได้
ไอ้เหี้ยฟาเก็บไป 10 เลยว่ะ
และในขณะเดียวกันเนี่ยโอ้ซัมเมอร์คือกักศพไว้ได้ดีมากนะครับผมทำให้ทางฝั่งของ
เดือดจัด
JR เนี่ยกลับไปชุบไม่ได้ก็เลย
อ๋อริวเอแซฟ
เสียไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับผมในช่วงท้ายเกมครับแล้วเป็นทางฝั่งของซัมเมอร์ครับผมที่เข้าสู่รอบ final
ริวเอแซฟ แล้วก็มีอะไรเนี่ยคีโม
ของ group stage ในกลุ่ม D นั่นเองครับ
นี่คือเป็นอะไรครับมะเร็งหรือเปล่า
ใช่ครับ
ไอ้กายคิระอิงเนี่ย
เป็นหนึ่งคู่นะครับที่ปิดเกมกัน
โหแม่งเดือดจัดว่ะ
2-1 นะฮะสายนี้เขาเอาหนักกันจริงครับสำหรับกรุ๊ปดี
แล้วก็ไปเจอรอบไหนเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ไหนวะมันเป็นรูปเกมเป็นยังไงวะ อันนี้แซมบ้าไม่ต้องดูแล้วแซมบ้าตกรอบไปแล้ว เฮียจัดเลยถ้าเข้ารอบมาได้เจอกันเองอีกเนี่ย เอาแล้วทีมที่เจอเราอ่ะ ทีมที่เจอเราไปแพ้เหรอ ทีมที่เจอเราเจอกันเองแล้วก็ไปแพ้เหรอ SummerCity ขึ้นมานี่ SummerCity จบนี่ แล้วทีนี้ไปไหนต่อ SummerCity ไปไหนต่อ SummerCity มาอยู่ตรงนี้ เอ้ยมันจะไปไหนต่อวะ
ให้ครับสำหรับกรุ๊ปดี
อ๋อคีโมดูไว้
ใช่ครับผมยังไงก็รอติดตามรับชมกันเลยครับผมในวันพรุ่งนี้นะครับผมเรามีให้รับชมนะครับผมถึง
ไม่แล้วคราวนี้เข้ารอบ4ทีมแล้วเหรอ
4 คู่กันเลยด้วยกัน วันนี้อัดไปจุกๆเลย 6 คู่ พรุ่งนี้อีก 4 คู่ครับผมท่านผู้ชมครับดังนั้นผมบอกเลยครับว่าสะดวกอย่างแน่นอนครับผมเริ่มต้น
L2 แข่งไปยังวะ
2 ทุ่มตรงนะครับผมนัดกันไว้เลยครับผมที่
อ๋อ 8 8 8 เฮ้ยเจอ
ช่องทางรับชมของ Voice นั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอน
เขาจะได้เจอทีมที่ไอ้นี่เราปะทีมที่ชนะเราปะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งในช่องทางของ Twitch TV ครับจะมีการแจก
ใช่ไหม
drop กันด้วยนะครับผมสามารถเข้าไปติดตามกันได้เลยครับว่าจะมีในช่วงไหนอะไรยังไงกันบ้าง
โอ้ยรอดูเลยอะ ใช่ปะ ว้าย
พรุ่งนี้ก็มีการแจกเหมือนกันครับ
โอ้ต้องรอติดตามนะครับน้องๆวันไหนครับวันไหนครับโอ้ยพี่รอเชียร์อะไรเนี้ย
ต้องครับผมแล้วก็จะ แจกกันไปเรื่อยๆนะครับจนถึงวันสุดท้ายเลยนะครับการจบการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้
เพราะว่าจรันเนี่ยชนะเราไป 2-0 แล้วไปเจอซัมเมอร์ซิตี้
ก็ฝากคุณผู้ชมเข้ามารอติดตามรับชมกันด้วยนะครับว่า
โอ้ยต้องดู
เริ่มจากใครนะฮะทีมไหนจะได้เป็นตัวูแทน
ไอ้เชี่ยต้องด
4 ทีม
เชี่ยต้องดูว่ะต้องเดือดจัดว่ะต้องดูว่ะอย่างเงี้ย
สุดท้ายในรอบ group stage นะครับจะผ่านเข้าสู่ เล่นในรอบ final
ยังไงก็ LK อยู่แล้วอ่ะ
ก็ รอติดตามกันไม่กี่วันแล้วนะครับวันนี้เนี่ยวันที่
เนาะ กินเต็มกินเต็มน้องกินเต็มกินเต็มไม่ผิดที่ไม่ผิดไม่เสียใจจริงที่สปอนเซอร์ไป
20 เท่าไหร่นะ 23 ใช่ฮะ ก็จบกันประมาณ 27 28 นะไม่กี่วัน
500 บาทไอ้เหี้ยมันเอาคุ้มจริงเลยอะ
นะฮะอยู่กันยาวๆประมาณ 1อาทิตย์ครับสำหรับการถ่ายทอดสดการแข่งขัน
ค่าขึ้นโลโก้ 500 อ่ะ แล้วมันเอาคุ้มจัดอ่ะ
ในทัวร์นาเมนต์นี้ครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ครับเราสองคนหมดหน้าที่ลงแล้วนะฮะสำหรับผมโบ๊ทบอลตี้แล้วก็น้องบูมแฟตแพนเค้กนะครับหากมีคำพูดใดประการใดที่พูดผิดพลาดไปขออภัยด้วยนะครับกลับมาพบกันใหม่สำหรับการแข่งขัน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมาลองดูกันก่อน 500จริง 500จริง
GPL X
ของหายของ
Training
หายโอ้โหมึงดูดิ
Story Tournament 20 vs 20 ในวันพรุ่งนี้ตัดสินแล้วครับว่า 4 ทีมสุดท้ายในรอบ
ของหายของหายของหายเนี่ยเต็มไปหมดเลยสัตว์เอ้ย
group stage จะเป็นทีมไหนพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันสำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
500 มันไม่เอาเยอะมันเอาแค่นั้นน่ะ
สวัสดีครับ
ยังไม่ได้บอกมันเลยว่าสปอนเท่าไหร่นั่น500เห็นเขาคุยกันว่า500มั้งค่าขึ้นโลโก้ <laughs> พี่สจให้50,000ใช่ครับแต่ซัมเมอร์ให้500นะ สถานการณ์มันย่ำแย่เนาะอย่างว่าอ่ะ แต่ผลงานดีครับคุ้มค่าคุ้มค่ากับราคา คุ้มเลย